คือว่าง่ายหมุนเวียนตลอดเลย
หมุนเวียนตลอด คือหน้านี้มันหมุนเวียนได้
ครับ มีรายได้ทุกมื้อบ่อ้ายช่วงนี้
ทุกมื้อ
ครับ เฉลี่ยมื้อละ
มื้อละ 700-800 ถึง 1,000
ปานนั้นบ่ครับ
ประมาณนั้นล่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสาน ยุคใหม่มาแล้วครับ มื้อนี้บ่าวนิวสิพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงผักสวยๆ นะครับ เด้อ ของพี่คำผานงนุชนะครับ ซึ่งเพิ่นปลูกผักมาโดนแล้วครับพี่น้อง หลายหลายหลายปีนะครับ สามารถสร้างรายได้นะครับ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ แล้วก็มีคนมาซื้อฮอดหม่องนะครับ เห็นแล้วเป็นตามีความสุขนำเพิ่นแฮง พิกัดแปลงอยู่บ้านดอนเสาหงส์ ตำบลเมืองเดชครับ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี สิพามาหาความรู้เรื่องการปลูกผัก นี่ครับ เจ้าของแปลงพี่คำผานงนุช สวัสดีครับอ้ายครับ
ครับ ดีครับ
ครับ แปลงผักสวยๆ ปลูกมาจักปีแล้วครับอ้าย
ประมาณ กะอยู่ประมาณ 20 ปีแล้วล่ะ
20 ปีแล้วบ่ครับ
แม่น ประมาณ 20 ปี
ปาด
แต่ลูกยังน้อย
จุดเริ่มต้นจังใดคือได้มาปลูกผักครับ
แต่ก่อนกะเฮ็ดงานหลายอย่าง กะคันสิไปเป็นข้าราชการนำเพิ่นกะบ่ได้ กะต้องมาเฮ็ด แม่บ้านพาเฮ็ด เฮ็ดไปเฮ็ดมากะได้ดีขึ้น กะเลย ตัวนี้เป็นอาชีพเสริมอีกตัวหนึ่ง จากไปศึกษาดูงานมาหลายหม่องกะเห็นเขาเฮ็ด กะเลยมาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
ครับ ปลูกหลากหลายชนิดได้เนาะ
แม่น
มีผักหยังนะครับพี่ผา
ก็มีผักสลัด ผักชีหอม ผักคะน้า ผักกาดดอก ผักหลายอย่าง ผักกระถินนี่ก็แม่นทางหลัง
ครับ ครับผม
กระถินนี่คือเอาให้พวกกินกับหอยนางรม
โอ้
นี่
กระถิน กะเพรา
กะเพราแทบจะปลงบ่ทันแล้วครับ กระถิน
<laughs>
เพราะว่ามื้อเช้าก็สั่งหลายอยู่ครับ ส่งบ่ทัน มันตัดบ่ทัน ปลงบ่ทัน
โอ้ โอ้ สุดยอดแฮงนะครับ
นี่
เอาปกที่จักไร่ครับอ้ายทั้งหมด
เนื้อที่ประมาณ 2 ไร่
2 ไร่
แม่น
ครับ จะปลูกผักหมุนเวียนอยู่นี่
แม่น
ปลูกได้จักเดือนครับ
คือปลูกมาตั้งแต่เบิดฝน
ครับ
เบิดฝนก็ เฮ็ดนานได้ก็จัดการเลย แต่ก่อนแต่หน้าฝนก็คือเฮาปล่อยดินให้มันว่าง ปล่อยดินให้ว่าง เฮาก็มันหญ้าขึ้นมา เฮาหว่านปุ๋ยใส่หญ้า หญ้านี่ตัดไปให้งัวในบริเวณนี้ ตัดหมุนเวียนไป เทื่อล็อกเทื่อล็อก เลี้ยงงัว แต่ก่อนเลี้ยงงัวหกเจ็ดโต ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองโต ก็เลี้ยงไก่งวงแหน่ ไก่พันไข่แหน่
ครับ
แต่ก่อนก็เลี้ยงหมู
โอ้
เลี้ยงหมูหลายอย่าง มันมีหมู มีปลา
ถ้าเป็นหน้าฝนนี่คือว่าอ้ายก็สิปลูกหญ้าตัดหญ้าให้งัว
แม่น
พอฝนหมดก็เริ่มเตรียมแปลงเลย
แม่น
ครับ
คือหญ้าบ่ได้ปลูก หญ้าธรรมชาติ เพราะว่าดินแปลงนี่มันบ่ได้ใส่สารเคมีหลาย
ครับผม
ตอนนี้มันบ่ได้ใส่เคมีหลาย ก็คือ เคมีก็คือปุ๋ยของเฮาหั่นล่ะ ว่าถ้าเก็บออกเบิด เฮาก็พลิกดินขึ้นทันที
ครับ
พลิกดินไว้ นั่นก็พลิกไว้อยู่อาทิตย์หนึ่ง เฮาก็พลิกกลบมา ก็ตีเป็นแปลงได้
ตีเป็นแปลงเริ่มปลูก
แม่น
เอา ผมสังเกตเบิ่งผักอ้ายนี่งามแฮงครับ มีวิธีการดูแลเพิ่นจั่งใดนะครับอ้าย
ก็ใส่ฮอร์โมนอาหารเสริมซอย
ครับ
ก็เป็นอาหารเสริมชีวภาพบ่
ครับ
เพิ่นให้มาลองใส่เบิ่งก็คือโอเคอยู่เด้ล่ะ อีฟไบออนบ่ เพิ่นให้มาสำหรับพืช เฮ็ดให้พืชมันจะเขียวดน เขียวทน ที่จริงผักกาดดอกนั่นจะเก็บได้อยู่ประมาณ 15 มื้อก็คือเบิด นี่มันได้เดือนกว่าแล้ว
เอา ผมถามในว่านี่มันจำเป็นต้องใส่บ่ฮอร์โมนเสริมสำหรับพืชผัก
มันก็คือกันกับคนนั่นล่ะ คนก็ต้องกินโอวัลตินกินหยังไปนำ มันเป็นอาหารเสริมคน บางคนก็กินแบรนด์ บางคนก็กินอันนี้แหละ ผักก็สิเป็นคือกันกับคนนี่แหละ ถ้าบำรุงมันดีมันก็ใหญ่ไว ถ้าเฮาบ่บำรุงมัน มันก็บ่ใหญ่ บางคนว่าจะปลูกผักหยังจะใส่อีหยัง มันก็คืออาหารเสริมของมันคือ นี่แหละฮอร์โมน
ครับ
ฮอร์โมนส่ำข้าวส่ำน้ำเฮาคือกันนั่นล่ะ
เอา มันดีกว่าเฮาบ่ใส่จั่งใดแน่ครับ
แม่น มันก็ดีกว่าเฮาบ่ใส่ ถ้าลองบ่ใส่ฮอร์โมน มันก็ส่ำกันกับหยังล่ะ เฮาบ่มีผงชูรสนั่นล่ะ
อ๋อ
กินข้าว เฮ็ดกับข้าวบ่ใส่ผงชูรสนั่นล่ะ ฮอร์โมนมันก็สามารถเฮ็ดให้ผักมันเขียว นี่คือฮอร์โมน ฮอร์โมนผัก ฮอร์โมนพืช พืชแต่ละอย่าง
เขียวแข็งแรง
แข็งแรง ทนต่อสภาพอากาศ
โอ้
ที่จริงสภาพอากาศคันคือผักกาดดอกนี่มันสิอยู่แค่ 15 ถึง 18 มื้อ แต่นี่มันได้เดือนกว่าแล้ว
แม่นบ่อ้าย
มันยังเก็บได้อยู่นะ
ปานนั้นบ่ครับ
แม่น
แสดงว่ายืดอายุการเก็บเกี่ยวออกไปอีก
แม่น
โอ้โห เอาพี่ผาครับ
ครับ
ปลูกมา20 ปีไปขายใช่ครับไอ้ผักเหนียว
ส่งตลาดเดชครับ
ตลาดเดชอุดมเฮานี่ล่ะ
แม่นส่งขาประจำ
ครับ
ร้านเนื้อย่างเนี่ย ในตลาดในศูนย์ตลาดเดชเนี่ยคือขาประจำ
ครับ เอาที่แรกเลยแรกเริ่มเดิมที่ตอนปลูกช่วงแรกๆนี่อ้ายไปหาตลาดจังไดปีแรก
แต่ก่อนเก็บไปมื้อละ200เก็บไปมื้อละ200ใส่รถมอไซค์ไปตลาดตำรวจจับกับเบิดละหมวกกันน็อกก็บ่มีใบขับขี่ก็บ่มีแต่ก่อนตั้งแต่20กว่าปีบางเทื่อตำรวจจับดูๆแต่ก่อน <laughs> หลังจากหันมาก็คือได้มาเฮ็ดใบขับขี่ซื้อหมวกกันน็อกแล้วก็คอยเข้าตีตลาดหาลูกค้าได้หาลูกค้าแล้วก็คือไปหาผู้แรกผู้สองเฮาก็ต้องเฮ็ดมัดซ้ำเก่ามันจะขายดีขายบ่ดีเฮาก็เฮ็ดซ้ำเก่าคือเอาใจลูกค้าไว้เฮาถือไปนั่นเฮาส่งถุงละ50 บาทเขาจะให้เฮาถุงคนทั้งอื่นมาให้เฮาถุงละ100เฮาก็ขายบ่ได้เพราะเฮาต้องส่งลูกค้าเฮาประจำ
ครับ
เฮาก็เลยยืนหยัดมาตลอด
ปัจจุบันนี่ก็แบบว่าบ่ต้องไปรอขายแล้ว
แม่นก็คือไปส่งแค่30 นาทีหรือชั่วโมงแล้วคือจบ
นอกจากนี้ก็มีคนมาซื้อฮอดหม่องไว้
แม่นก็มาซื้อฮอดหม่องยามมื้อเช้าพวกสร้างตอนนี้
ครับ
สร้างก่อสร้างก็มาหลาย
โอ้
ลุ่มทั้งเทิง
ครับช่วงแรงๆเนาะอ้ายเนาะเห็นคนมาซื้อหลายครับพี่น้องบางหานี้อันว่าเป็นตะมวนนะเพิ่นแท้
แม่น ตอนเช้าตอนแลง
ครับนี่คือแปลงที่เตรียมใหม่นะครับ นี่แปลงที่อ้ายเพิ่นเตรียมใหม่นะครับ นี่กำลังเตรียมแปลงพักไว้อาทิตย์หนึงไว้
พักแล้ว
ครับ
แล้วอาทิตย์หนึ่งพักแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วก็คือก็ต้องไถกลับคืน
ครับผม
ตากดินนะ
ครับ
ก็น่าจะปรับนี่ก็สิลงผักกล้าผักต่อ
คือว่าง่ายหมุนเวียนตลอดเลย
หมุนเวียนตลอดคือหน้านี้มันหมุนเวียนได้
ครับ มีรายได้ทุกมื้อบ่อ้ายช่วงนี้
ทุกมื้อ
ครับ เฉลี่ยมื้อละ
มื้อละ700-800ถึง1,000
ปานนั้นบ่ครับ
ประมาณนั้นล่ะ
โอ้โห
ถ้าเทศกาลมันก็สิมีแน่
ครับ
จะต้องลุกแต่เช้า
มื้อละ700-800ถึง 1,000 บาทเด้อครับ พี่น้องน่าสนใจอยู่เด้อครับเด้อนี่ก็ปลูกวิธีการอ้ายเพิ่นก็บ่ยากนี่คือเตรียมแปลงแล้วก็หว่านเลยบ่อ้าย
แม่นตัวนี้กล้าจะบ่ยากกล้าผักจะบ่ยากท่อแปะ
ครับ เอาตัวใดแน่ต้องแปะครับ
ตัวข้างบนแปะ
โอ้แปะนี่คือผักสลัดบ่ครับ
ผักสลัดผักคะน้าแปะ
ครับอ๋อผักบุ้งผักชีนี่หว่านเลย
ผักบุ้งผักชีตรง
ครับ
ผักชีนี่หว่านเลย
อ๋ออันนี้คือผักกาดดอกที่อ้ายเพิ่นว่าปกติสิเก็บได้จักมื้อก่อน
15 ถึง 18 มื้อ
ครับแต่นี่เป็นเดือนแล้ว
แม่น
โอ้ นี่บ่ที่อ้ายว่าใส่ฮอร์โมนแล้วมันยืด
แม่นนี่แหละ
เอา
ทุกปีนี่ก็คือโละไปแล้วนี่
ครับ
แต่นี่ถึงฮอดยามโละแล้วแต่ว่ามันยังเขียวคือเก่า มันยังดีคือเก่า
ครับครับครับ เปลืองบ่ครับอ้ายเอาฮอร์โมนนี่ใส่จังได
มันก็บ่เปลือง
ครับ
2 อาทิตย์ฉีดเทื่อนึง
ครับ
2 อาทิตย์ฉีดเทื่อนึงเนี่ยประมาณนั้น
ใส่เทื่อละหลายอยู่บ่ครับ
ใส่ประมาณ20 ซีซี
ครับ
ต่อถังน้ำ20 ลิตร
แค่นั้น
แม่น
ขวดนึงก็แสดงว่าถ้าฉีดแนวนี้ก็สิได้หลายเดือนอยู่ดีนี่
ได้ดน
ครับครับเอา
ได้ครบฤดูกาลพุ่นละนี่
โอ้
คันซ้ำขวด
บ่เปลือง
แม่น
ถ้ามันซอยให้เฮาเพิ่มผลผลิตแล้วก็มีประโยชน์มันก็บ่เปลืองได้เนาะ
แม่น
ครับ
เอาปุ๋ยเคมีนั่นยูเรียสอบละ 1,280 เดี๋ยวนี้แต่ก่อนพันละสอบละ600 600ถือว่าแพงเด้480แต่ก่อนถึง600ก็ยังว่าถือว่ามันยังแพงแล้วแต่ตอนนี้มัน 1,280 แล้ว
ครับ
ยูเรียนะ
ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะครับพี่น้องเด้อมีการปลูกผักนี่มีอุปสรรคมีปัญหาหยังบ่ครับ
ก็บ่มีหยังเด้ก็คือมันก็บ่ปัญหาก็บ่หลายบ่มี
ครับ
บ่จุกจิกบ่กวนใจ
เพราะว่าเฮาปลูกตามฤดู
แม่นปลูกตามฤดูถ้าฤดูฝนมันจะเป็นให้ผักม่วนจะเป็นใบด่างผักบุ้งนี่เป็นใบด่างหน้าฝน
ครับ
ถ้าหน้าแล้งนี่ปลูกได้คือช่วงถ้าดินมันชื้นนะมันจะเป็นผักบุ้งด่าง
ครับ
เอาเข้าไปตลาดเขาก็สิบ่อยากได้คือมันเป็นใบตะโพเขาเอิ้น
อ๋อ
คือมันเป็นน้ำดินเป็นน้ำช่วงฝน
ครับครับ
ถ้าฝนเล็งมันจะเป็นอย่างสั่น
เอาพี่น้องผู้ใดอยากสนใจอยากปลูกก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมเบิ่งหรือว่าอยากมาเบิ่งงานอยากมาศึกษามาเบิ่งแปลงผักสวยๆก็มาได้นะครับเด้อพี่น้องบ้านดอนเสาหงตำบลเดชอุดมตำบลเมืองเดช
ตำบลเมืองเดช
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีสุดท้ายอยากให้อ้ายฝากอิหยังถึงพี่น้องนะครับเกี่ยวกับการปลูกผักหมุนเวียนผสมผสาน
ครับพี่น้องถ้าผู้มีดินไร่หนึ่ง2 ไร่ก็สามารถเฮ็ดได้บ่ต้องไปใส่หลายถ้าเฮ็ดหลายก็แห้งเฮาบ่พอก็คือเก่าเฮาก็บ่ได้กำลังบ่ได้กำลังคือเก่าบ่ได้ไอ้ทุนบ่ได้กำไรคือเก่าซ้ำเฮาเฮ็ดข้าวนี่ผู้ลางคนเฮ็ด40 50 ไร่บ่มีเงินซื้อปุ๋ยใส่ก็บ่งามก็ฝากพี่น้องก็คืออยากให้พี่น้องเฮ็ดเอาซ้ำพอเพียงซ้ำเพียงพอถ้าไปเฮ็ดหลายเกินนั่นก็ไปบ่รอดครับ
ครับอันนี้ก็2 ไร่เฮ็ด2 คนพอดีเนาะอ้ายเนาะ
ยามมื้อเช้าก็มีลูกลงมาซอย
โอ้ครับครับพอดีเฮ็ดม่วนๆรายได้ก็ถือว่าโอเคอยู่
เขาลงมาซอยก็ ให้ค่าแฮงเขาผู้มื้อละ 100 ตอนเช้า เช้าละ 100
ให้ลูกไปโรงเรียน
เขาบ่ไป
ดีกว่าแบบว่าให้เงินซื่อๆ แล้วลูกบ่เฮ็ดเวียกซอย
แม่น นี่ฮอดเวลาเขาลุกมาเฮ็ดซอยแล้ว
ครับ ก็ดีแฮงเลยอ้าย เอา โอเค มื้อนี้ก็ขอบคุณครับอ้ายครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ ครับ ขอบคุณพี่คำผา นงนุช เพราะว่าค่ำแล้วนะครับพี่น้อง อยากสัมภาษณ์อ้ายแล้วโดนกว่านี้อยู่ครับ แต่ว่ามันมืด มืดแล้วครับนี่ครับ มัน 5 โมงแล้วนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องนำครับที่ติดตามรับชมรายการ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ